หมาหอนเพราะเห็นผีจริงหรือไม่ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน ในบางครั้งน้องหมาที่บ้านเราก็ลุกขึ้นมาหอนตอนกลางคืนหรือไม่ก็เห่าร้องตอนกลางคืนแบบไม่มีสาเหตุ เดินวนไปวนมาทั้งๆที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในมุมมองของสัตวแพทย์ เราจะมองว่าเป็นอาการทางระบบประสาท ซึ่งมักเกิดในสุนัขที่เข้าสู่วัยชรา อาจจะเป็นสัญญาณของโรคอัลไซเมอร์ในสุนัขก็ได้นะคะ เมื่อสุนัขเริ่มมีอายุมากขึ้น สมองก็เริ่มมีความเสื่อม และสิ่งที่ตามมาก็คือสมองที่ควบคุมเกี่ยวกับการนอนหลับ จะเริ่มทำงานผิดปกติ เขาอาจจะเริ่มเปลี่ยนมาเป็นนอนกลางวันมากขึ้น และเริ่มตื่นกลางคืน ซึ่งบางตัวก็อาจจะเห่าร้องในเวลากลางคืนค่ะ นอกจากนี้ยังมีโรคทางระบบประสาทอื่นๆ ที่อาจจะทำให้เขาสับสนมึนงง หรือว่ามีอาการที่เดินไปเดินมาโดยไม่ยอมนั่งหรือว่านอนนะคะ ซึ่งเป็นอาการนำของอาการทางระบบประสาทค่ะ อาจจะเป็นจากการอักเสบ ความเสื่อมของสมอง หรือเนื้องอกในสมองก็ได้ค่ะ หากพบเห็นว่าน้องหมาหรือน้องแมวนะคะ เริ่มมีอาการแปลกๆ หรือพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจว่าเขาเห็นสิ่งลี้ลับ แต่อาจจะเป็นสัญญาณทางสมอง และแนะนำให้พาไปตรวจกับคุณหมอจะดีที่สุดค่ะ